สวัสดีค่ะญาติโยม วันนี้เราฝึกจิตให้เป็นพุทธะ ตอน ทำไมถึงฟังธรรมไม่รู้เรื่อง ทำไมฟังแล้วเหมือนไม่เข้าใจ ฟังแล้วเหมือนไม่เข้าหูทั้งที่รู้ แต่เหมือนไม่รู้นะคะเพราะอะไรนะ การที่เราฟังธรรม แต่เหมือนไม่ได้ฟังฟังแล้วไม่เข้าใจ สรุปไม่ได้ ไม่เข้าถึงในธรรมนั้น ก็เป็นเพราะว่า ตัวของเรา ไปรับคลื่นกระแส สภาวะของโลกมากเกินไป อย่างเช่นรับสื่อโซเชียลไปดูข่าว ดูเรื่องนู้นเรื่องนี้ หลายสิ่งหลายอย่าง คือรับแต่กระแสที่เป็น กระแสของโลกกระแสของกิเลสตัณหา มีแต่เรื่องความทุกข์ ทับถมเข้ามา มันจะค่อยๆสั่งสมเข้ามาค่อยๆสั่งสมเข้ามาเหมือนฝุ่นที่ถ้าเกิดเราไปในที่ที่มีฝุ่นมันก็จะค่อยๆปิวเข้ามาปิวเข้ามานะคะ จนถ้าเกิดมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะคลุมกายของเราเอาไว้หมด คลุมกายของเราคลุมจนว่าเรารู้สึกว่ามันรุ่มร้อน มันกระวนกระวาย มันฟุ้งซ่านจิตไม่สงบนะคะ แต่ว่า เราก็ยังคงฝ่ายไปในทางที่ดีอยู่คืออยากจะฟังธรรมอยู่อยากจะทำสมาธิอยู่ อยากจะทำในสิ่งที่ ทำให้จิตใจของเราสงบอยู่ แต่เราไม่สามารถทำได้เลย เพราะว่าพอเริ่มจะทำปุ๊บ มันยุกยิกยุกยิกในใจแล้วก็ยุกยิกในตัวในร่างกายเรา แล้วก็พอจะพากายของเราไปทางนู้นทีไปทางนี้ที หาความสงบไม่เจอนะคะ รวมถึงบางที เราก็เหมือนฟังธรรมแต่ธรรมนั้นมันไม่ได้เข้ามาถึงหูเลยมันเข้ามาถึงตรงเนี้ยแล้วมันก็ลอยหายไป หรือบางทีมันก็ผ่านแวบเข้ามารู้ไหมรู้แต่ว่ามันก็ผ่านไป มันไม่ได้เข้ามาในตัวของเรามันไม่ได้เข้ามาในจิตของเราจริงๆนะคะมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่ผ่านไปผ่านมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารับคลื่น ของสภาวะของโลกมากเกินไปจนทำให้เราไม่สามารถรับคลื่นที่ละเอียดคือคลื่นของธรรมะได้เลยเพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นคลื่นที่ละเอียดเป็นสิ่งที่จิตใจของเราต้องสงบ และค่อยๆพิจารณาตามธรรมเหล่านั้นเราจะน้อมเอาธรรมเหล่านั้นเข้าสู่ตัวของเราได้ดีนะคะสู่จิตสู่ใจ ทำให้จิตใจของเราสดใสเบิกบานทำให้เราสงบทำให้เรารู้ตามเข้าใจตามและแตกฉานในธรรมนั้นๆ แต่ว่าในขณะที่เราไปรับเอาคลื่นของกระแสที่ร้อนๆหรือว่าสภาวะของโลกนะคะเข้ามาคลุมเราจนหมดละ ทีนี้ด้วยความที่ว่าจิตเราก็ฝ่ายไปในทางที่ดีจิตเราก็สั่งสมความดีมามากจิตเรารู้ไหมว่าอันนี้คือธรรมะที่ดีรู้นะคะจิตเรารู้แต่ว่ากายน้อมเข้าไปไม่ได้น้อมเข้าไปสู่ตัวสัญญาไม่ได้น้อมเข้าไปสู่ในใจของเราไม่ได้น้อมเข้าสู่ตัวไม่ได้ ก็เลยมีแต่รู้แต่ว่าเอาธรรมะเข้าไปที่ตัวของเราไม่ได้เลยนะคะเมื่อหลายวันก่อนแม่ก็ลองฝึกดูนะคะลองฝึกดูว่าเอ๊ะทำไมเหมือนธรรมะมาแต่ธรรมะมันลอยออกไปข้างนอกมันไม่เข้ามาในใจแต่ถามว่ารู้ไหมรู้ธรรมเหล่านั้นรู้หมดแต่มันไม่เข้ามาก็เลยกำหนดดูอ๋อแท้ที่จริงถ้าเกิดการที่คนเราเนี่ยรับสภาวะภายนอกก็คือเรื่องของ โลกนะคะก็คือไปรับสื่อออนไลน์หรือว่าไปรับเรื่องราวคนนู้นคนนี้เรื่องอื่นๆที่มันร้อนๆเข้ามาเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายของเราโดนคลื่นคลื่นเหล่านั้นคุมซึ่งมันเป็นคลื่นของทุกข์ของกิเลสตัณหาของโลกมันคลุมละละทีนี้ด้วยที่ว่าจิตเราเนี่ยมันฝึกฝนมาจนถึงระดับหนึ่งจิตก็จะอยู่ข้างนอกแบบนี้จิตก็ไม่เข้ามายุ่งกับกายเลยว่าเพราะว่ากายมันน่าเกลียดนะคะมันเป็นกายที่แบบ มันเหมือนหนักมันเหมือนร้อนกระวนกระวายแล้วมันทุกข์มันเหมือนแบกรับมันเจ็บมันปวดจิตก็จะอยู่อย่างเงี้ยอยู่ข้างนอกแบบนี้มันจะไม่ยอมเข้ามาในกายแต่มันก็มองดูว่าเออกายนี้มัน น่าเบื่อเนาะมันเจ็บมันป่วยมัน มันทรมานเนาะมันก็ไปรับแต่ทุกขเวทนาเรื่องราวคนนู้นคนนี้หลายสิ่งหลายอย่างฉันเบื่อมันจริงๆฉันไม่อยากไปอยู่กับมันละ จิตก็จะอยู่ข้างนอกแล้วก็จะมองกลับมาที่กายแล้วจิตก็จะด่ากายด้วยว่า เธอสกปรกมากนะฉันไม่อยากมาอยู่กับเธอละอย่างเงี้ยทำให้แม่ชีเห็นสภาวะว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วจิตของเราออกไปข้างนอกแล้วเพราะว่าเขาเบื่อกายนี้มากเพราะกายนี้เนี่ยพอจะไปคลุกเข้าอยู่กับสภาวะหรือกระแสสิ่งที่ไม่ดีคลุกเข้าคลุกเข้าจนมันสกปรกมากจนจิตไม่อยากจะมาอยู่ในกาย ทีนี้จิตก็เลยลอยเหนือกายจิตรู้ไหมรู้รู้ธรรมที่ละเอียดรู้ทุกอย่างแต่ว่ามันไม่ผ่านเข้ามาในกาย ทีนี้พอเรานั่งจิตก็ออกไปรับสภาวะภายนอกโดยที่ไม่ไม่ได้สนใจกายนี้ละ กายนี้ก็มีแต่ทุกข์มีแต่หนักนะคะทีนี้แม่ชีก็เลยน้อมพลังลงมาฟอกกายออกก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อ กายของเราก็เหมือน อ่าเหมือนเครื่องเอ่อเดี๋ยวนะกายของเราก็เหมือนเครื่องโทรศัพท์เครื่องนึงอ่ะสมมตินะโทรศัพท์เครื่องนึงถ้าเกิดว่ามันโดนไวรัสกินเข้าไปหรือมันมันไม่ปกติสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะรับคลื่นจากซิมได้จิตของเราก็เหมือนซิมใช่ไหมซิมดีแท็กบรรทุคอส่วนกายก็เหมือนตัวเครื่องถ้าตัวเครื่องมันรวนมันรับสภาวะอะไรไม่ได้อะซิมตัวนั้นถ้าไปใส่เครื่องอื่นก็ดีแต่ซิมตัวนั้นเนี่ยมันก็จูนสัญญาณไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ได้ ซิมก็แค่ถอดไปวางไว้เฉยๆเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันไม่ได้เรื่องแล้วอย่างนี้นะคะฉะนั้นสภาวะของจิตที่ละเอียดแล้วสภาวะของกายก็ต้องละเอียดด้วยคือเราอย่าพยายามเอาร่างกายของเราไปคลุกเข้ากับสิ่งที่มันเอ่อเป็นกระแสลบหรือสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวที่มันแย่ๆนะคะมากจนเกินไปถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย กายของเราคือตัวเครื่องเนี่ยมันจูนข้อมูลไม่ได้มันรับสภาวะอะไรไม่ได้ มันมัวแต่ทุกข์มัวแต่ร้อนจิตก็จะโยกออก ไม่สนใจกายและกายก็จะถูกทอดทิ้งแบบเหมือนกองขยะนะคะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังในสภาวะหนึ่ง ที่เกี่ยวกับเอ่อเรื่องของจิตของกายฉะนั้นคนที่จิตละเอียดแล้วก็ต้องฝึกกายให้ละเอียดด้วยเพราะจิตกับกายเขาต้องทำงานเชื่อมต่อกันเพื่อที่จะดำเนินไปในทิศทางที่ดีถ้าเกิดจิตเราดีแล้วแต่ถ้ากายมันฟอกไม่ละเอียดจิตก็จะกระทบมาที่กายและกายก็จะเจ็บจะป่วยมันก็จะต้องขับต้องชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีต่างๆทิ้งไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำงานจูนกันไม่ได้ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องฝึกจิตของเราให้ประพฤติดีปฏิบัติดีสงบฝ่ายไปในทางที่ดีและฝึกร่างกายของเราด้วยให้ร่างกายของเราเนี่ยก็ทำในสิ่งที่ดีที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าอยากจะไปรับเชื้ออะไรก็รับเข้ามาอยากจะทำอะไรก็ทำเข้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งสมาธิด้วยแล้วก็รับสื่อด้วยมันมันหลายอย่างปนกันนะคะร่างกายของเราก็จะรับคลื่นได้ไม่ชัดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แม่ชีแนะนำ ให้พวกเราทุกคนลองฝึกฝนดูตามสภาวะธรรมที่พระพุทธองค์ท่านทรงส่งลงมา ให้ลองสัมผัสดูแล้วก็ได้นำมาเผยแผ่เพราะบางครั้งเราก็คิดว่าเอ๊ะมันทำไมธรรมะเรื่องนี้จำไม่ได้เลยจิตทำไมมันเหมือนไม่ค่อยอยู่ในกายมันกระท่อนกระแท่นร่างกายเรามันเป็นอะไรไปแล้วเราก็ลองทบทวนดูนะคะว่าเราทำให้คลื่นในกายของเราเนี่ยมันรวนไปเพราะว่าเราไปรับคลื่นอื่นที่ไม่ดีเข้ามาเยอะหรือเปล่าเราก็เลยไม่สามารถที่จะรับคลื่นของธรรมะได้ ก็ฝึกฝนกันไปถ้าเกิดใครที่เห็นตามว่ากายเป็นแบบนี้ฟอกกายด้วยจิตเป็นแบบนี้ฟอกจิตด้วย เราก็จะสามารถที่จะรู้ทันในกายรู้ตื่นในกายเราก็จะเป็นดวงจิตที่เป็นพุทธะเราก็จะเห็นแจ้งเห็นตามสภาวะของความเป็นจริงเราก็จะสามารถรักษากายไว้ให้สะอาดเหมือนบ้านหลังหนึ่งที่เรารักษาให้สะอาดเพื่อคนอยู่คนอาศัยก็จะได้สบายด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดบ้านไม่สะอาดบ้านรกรุงรังมีกลิ่นเหม็น เราก็จะไม่อยากอยู่คนที่อาศัยอยู่ก็จะเป็นเชื้อโรคนู้นเชื้อโรคนี้คนที่อยู่ก็จะเหม็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็ต้องหนีออกจากบ้านไปอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นรักษาจิตให้ดีแล้วรักษากายให้ดีด้วยอย่าปล่อยให้รับเชื้อที่ไม่ดีเข้ามามากๆฝึกฝนควบคู่กันไปเพราะเรายังคงต้องอาศัยร่างกายนี้ในการสร้างบารมีต่อไป วันนี้ก็ฝากให้ทุกคนฝึกจิตให้เป็นพุทธะในเรื่องของจิตของกายในเรื่องของการรับธรรมะที่ละเอียดได้ไม่ได้เพราะคลื่นคือตัวสัญญาณในกายของเรามันเสียมันโดนไวรัสคือสิ่งที่เป็นกระแสลบต่างๆตัดรอนไปทำให้รับคลื่นดีๆไม่ได้ก็ค่อยๆฝึกกันไปเช่นนี้นะคะ ขอให้ทุกคนถึงซึ่งการเป็นพุทธะทุกคนแล้วช่วยกันแชร์เพื่อที่จะให้คนอื่นก็ได้ศึกษาเช่นเดียวกันกับเราทุกคนและพวกเราทุกคนก็จะเดินทางไปสู่การเป็นพุทธะทุกดวงจิตค่ะ สาธุ